เคยอ้างว่าถ้าหมดบุญจากมนุษย์แล้วจะเป็นพญามัจจุราช
อุ้ยตาย
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
แก้วได้ลงกระทะทองแดงแน่พี่บอกเลย
อ่า คือสาเหตุนี้
ฮะฮะ แก้วนี่นะชีวิตนะก่อนตายไปแก้วอาจจะต้องลงกระทะทองแดงเพราะตอนเป็นคนชอบลงหม้อ
เดี๋ยว
อืม
ไม่
หม้อทองแดงฮะ แก้วนะไอ้ก็ต้องแก้วต้องระวังนะที่เป็นห่วง
ไปนั่งกินสุกี้กันเนี่ยมันไม่มี
เอออะไรยังไม่ได้เอ่ยเรื่องอะไรสุกี้พี่ยังไม่ได้พูดเลยเลยนี่พี่ยังไม่ได้พูดเลยเลยนะ
พี่ก็พูดไป พี่เนี่ย
ป๋องรู้จักเจนยานทิพย์ไหม
รู้จักสิครับ
เคยทำงานด้วยกันเปล่า
เคยทำงานด้วยกันในคนหลุดหนี
มาลินี่โทรมาทำไมเนี่ย
ก็พี่แก้วก็โทรหากูกูก็นึกว่าเสร็จจากโหนกระแสแล้วกูก็เลยโทรกลับไปกูรู้ว่าเลิกงานกับมึงแล้ว
วันเกิด
อ๋อโอเคโอเคไม่มีอะไรเขากำลังทำทำงานกันอยู่พี่ป๋องอย่าโทรเข้ามาตอนก็ทำงานนะ
พี่ไปบอก
นี่มึงด่ากูนี่กูพี่มึงมึงด่ากู
ไม่ในวันเกิดวันเกิดพี่ป๋องนะวันนี้นะ
วันเกิดกูไงวันเกิดกูไง
ปีนี้เท่าไหร่ละ
ห้าสิบเก้า
ห้าเก้านะโอเคโอเค Happy Birthday นะพี่
โอเคโอเค thank you thank you
มีความสุขมากนะขอให้พี่ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบนะ ไปไปอยู่ในที่ที่ชอบ ดีไหม